อย่าลืมมาหากันนะ พรรคเพื่อไทยตั้งใจจริงนะคะ ที่จะให้พี่น้อง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราพร้อมแล้วค่ะ ขอพี่น้องเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ ขอแลนด์สไลด์ที่ระยองให้กันได้ไหมคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ ผมยืนอยู่บนเวทีร่วมกับคณะของพรรคเพื่อไทย ผมมาปราศัยระยองหลายครั้งไม่เคยมีครั้งไหนคนมากมายล้นหลามเท่าครั้งนี้เลยครับ
กำลังใจดีมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณประชาชน แล้วก็ขอบคุณพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ แล้วทุกคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าอยากมาเจอแพทองธารแพทองธารไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่อยากเจอประยุทธ์อีกต่อไปทำไงดีครับ
งั้นต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ค่ะ
เอาละครับเผื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้พักผ่อนนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมในช่วงท้ายนี้กับพี่น้องชาวระยองไหมครับ
ก็รอวันไปเที่ยวระยองด้วยตัวเองและครอบครัวค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ใกล้เลือกตั้งแล้ว ขอเพื่อไทยทั้งสองบัตรไปเลยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องระยองใครตัดสินใจเด็ดขาดจะเลือกเพื่อไทยและสไลด์ขอเสียงหน่อย เสียงอีกหน่อย ครับคุณอุ๊งอิ๊งครับตอนนี้เสียงดังไม่ได้มีใครได้ยินเสียงทั้งมวลชนเสียงคุณอุ๊งอิ๊งนะครับตอนนี้ครับ
สู้ๆค่ะพรรคเพื่อไทย ส่งใจไปค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับแพทองธารชินวัตรครับขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพครับ ณัฐวุฒินี่ก็ไม่ธรรมดา โทรศัพท์นี่สามารถโทรหาว่าที่นายกได้เหมือนกันครับ พี่เศรษฐาพี่มีเบอร์โทรไหมครับผมจะบันทึกไว้ก่อน พี่น้อง แต่ผมจะโทรหาว่าที่นายกจากการเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับ ไอ้ประเภทว่ายึดอำนาจเข้ามาแล้วเขียนกติกาสืบทอดอำนาจเนี่ยจ้างหลายพันผมก็ไม่มีวันโทรหา พี่น้อง เพราะ8 ปีมันเกินพอนี่ผมถามตรงๆนะครับในบรรยากาศพลบค่ำแบบนี้ ใครยังคิดว่าอยากจะให้ประยุทธ์อยู่ต่อยกมือให้ผมดูหน้าทีครับ คือผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะครับแต่จะให้ทีมงานไปถ่ายรูปส่งให้ร่างทรงดูครับ เพราะผมถือว่าท่านต้องโดนของครับ8 ปีเป็นหนี้เป็นสินกันไปทั่วใครเป็นหนี้ยกมือ ขนาดมืดๆยังเป็นหนี้กันทุกคน ใครเป็นหนี้ฟังทางนี้เกษตรกรเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกให้3 ปี ไม่มียังไม่ต้องจ่าย แล้วปีแรกนี่แหละครับภายใน1 ปีแรกที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นโยบายที่คุณเศรษฐาประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้ เงินในกระเป๋าเงินดิจิตอล จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าคนไทยผู้ถือบัตรประชาชนตั้งแต่อายุ 16 ปี ไม่ใช่ 16 ปีแห่งความหลังแต่จะเป็น 16 ปีแห่งความหวังร่วมกันทั้งแผ่นดิน